สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ อาจารย์มาพร้อมกับคลิปแพะเศรษฐีนะครับ จริงๆแล้วทำออกมาเรื่อยๆนั่นแหละ เพราะว่า เอฟ ซี มาเล่าให้ฟังเล่าประสบการณ์ คือมันเป็นสังคมสังคมคนที่คืออยากเจริญทางโลกนะครับ คือใครมีมีแพะ แล้วก็มาเล่ามาแชร์มาอะไรฟังกัน คือมันเป็นเรื่องสนุกนะสำหรับอาจารย์เนี่ยคือคือมันเลียวอ่ะ มันเลียวก็เลยอยากมาแชร์ให้ฟังนะครับ คือเรื่องแรกมันเป็นเรื่องของอีหนูเลขา คือจริงๆแล้วแกเป็นเซลโคนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเลขาเขาออกไปหัวหน้าเนี่ยเห็นว่าเก่งก็เลยเฮ้ยหนูหนูมาช่วยหนูมาช่วยเสียหน่อย บริษัทนี้เป็นบริษัทซื้อบ้านแบบราคาไซส์ใหญ่ๆนะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบล้านแล้วมา renovate นะครับ บริษัทอย่างเงี้ยนะครับ คือแกก็ไม่รู้ว่าแกทำงานหนักมากเกินไปหรือเปล่านะครับ แกก็เก็บไปฝันนะครับ แต่ตัวแกเนี่ยแต่ตัวแกเนี่ยมีมีแพะเศรษฐีอยู่หนึ่งองค์นะครับเลี่ยมแล้วไม่เคยฝันนะ เห็นแต่คนอื่นฝัน เห็นแต่คนอื่นฝัน เห็นแต่คนอื่นแบบเฮ้ยประสบการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำไมกูไม่ฝันวะ จนมีวันหนึ่งนะครับ จนมีวันหนึ่งคือแกฝันว่าแกเดินเข้าบ้านแบบไซส์ใหญ่แบบเหมือนคิงคาโซ่เหมือนรัฐสภา บ้านใหญ่มากเลยนะ แต่เป็นบ้านแบบบ้านเก่านะ คือเจ้าของเขาไม่ได้อยู่แล้ว เจ้าของคือไปเมืองนอกแล้วก็ไม่ได้กลับมา แล้วก็ตั้งใจอยู่เมืองนอกนานก็เลยจะขายทิ้งนะครับ ขายทิ้งนะครับ แกฝันว่าเดี๋ยวก่อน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 ที่แกจะมาเจอบ้านหลังนี้นะ ก่อนที่แกจะมาเจอบ้านหลังนี้นะ แกฝันว่าแกเดินเข้าบ้านเก่าหลังหนึ่งนะครับ เดินเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นรั้วสังกะสีตีปิดรอบเมทัลชีทแบบใหญ่ๆนะ ตีปิดรอบ <coughs> ตีปิดรอบ พอเดินเข้าไปปั๊บในฝันเนี่ย แกเดินไปกับหมาที่บ้านน่ะเลี้ยงหมาโกลเด้นตัวใหญ่เดินเดินเดินแกก็อุ่นใจเอ้ยไม่มีอะไรหรอก แต่พอแกมองเข้าไปที่บ้านเนี่ย คือผีเต็มเลย คือเต็มเลยนะครับ คือเป็นบ้านสองชั้นที่แบบ ผีเต็มอะคือมองจากแต่แกรู้สึกทำไมกูไม่กลัววะ ไม่กลัว ก็เดินดุยดุยดุยเข้าไป คือแกเข้าไปที่ชั้นหนึ่งตรงห้องโถงนะ ผีก็หลบหลบหลบ แกเดินขึ้นไปชั้นสอง ผีก็ลงกระโดดลงมาชั้นหนึ่ง พอแกลงมาชั้นหนึ่ง ผีก็วิ่งออกไปนอกรั้ว เฮ้ย ไม่เห็นน่ากลัวเลย ทำไมถึงไม่กลัววะในฝันน่ะมีความรู้สึกแบบอย่างเงี้ยพอพอเดินพอ พอเดินเข้าไปนอกตัวบ้านนะครับคือกะว่าอยากไปดูว่าไอ้ที่วิ่งวิ่งออกมันคืออะไร ปรากฏว่าหมาของตัวเองเนี่ยวิ่งนำหน้า วิ่งนำหน้าเนี่ยคือไม่ใช่หมาละคือโกลเด้นมันตัวสีทองทองแต่วิ่งออกไปเนี่ยมันตัวสีดำ มันตัวสีดำ รู้เลยว่าเนี่ยคือแพะ เพราะแพะตัวเนี้ยวิ่งกัดวิ่งกัดขา วิ่งกัดขาผีตัวที่กำลังจะกระโดดขึ้นรั้ว กัดปั๊บสะบัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จนผีเนี่ยจนผีเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีแล้วกระโดดขึ้นรั้ว ตื่นมารู้สึกแบบ เฮ้ยรู้สึกปลอดภัย รู้สึกแบบ เออทำไมมีความสุขแบบนี้ตื่นเช้ามานะครับยังไม่ถึงออฟฟิศเลยหัวหน้าโทรมาบอกเฮ้ย คุณเพ็ญศรีมาช่วยผมหน่อยอ่าเดี๋ยวมาจด detail รายละเอียดบ้านผมหน่อยคือคือเขาอะต้องไปจดรายละเอียดตามที่เจ้านายคอมเมนต์ว่าจะให้ซ่อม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 อะไรผมเพิ่งซื้อบ้านมาใหม่คุณเพ็ญศรีมาจดให้ผมหน่อยแล้วตัวแกก็ต้องไปบีฟ ให้กับ ผู้รับเหมารายย่อยฟังและก็ทีมงานฟังนะครับเพราะว่าแจ้งช่างอ่ะ อ่าแจ้งแบบ บริษัทนี้บริษัทนี้มาสับมาสับงานโครงสร้างงานไฟฟ้างานปรากฏว่าเจ้านายนัด ที่บ้านหลังหนึ่ง สังกะสีสูงสูงยาวสูงสองเมตรล้อมตีปิดแล้วก็เอ๊ะบ้านทำไมต้องตีปิดวะ คือแกกลัวเจ้าของเก่ากลัวคนบุกรุก พอเปิดเข้าไปจ้า เหมือนในฝันเป๊ะ ถามใจตัวเองจะเดินเข้าไปต่อไหม แต่เดอะโชว์มันก็ออนเจ้านายอ่ะบังคับให้เดินคือต้องเดินไงฮะ คือต้องเข้า แต่แกไม่กลัวนะแกไม่กลัวเลยนะแกไม่กลัวเลยนะ เพราะในฝันเนี่ย แกมีแพะเศรษฐีอยู่ แกมีแพะเศรษฐีอยู่ เก่งมากนะครับเก่งมากแกก็เลยมาเล่าอุ้ยอยากเล่ามากอาจารย์อยากเล่ามาก อยากเล่ามากคือสมัยก่อนเป็นคนกลัวผีมากทุกวันนี้ไม่กลัวไม่กลัว เรื่องเล่าที่สองเป็นเรื่องเล่าของ เอฟ ซี ทำอ่ารับเหมารายย่อยนะครับรับเหมารายย่อยคือคือเขาจะหุ้นกับเพื่อนเพื่อนมีตังค์แต่ไม่มีความรู้นะครับหุ้นกันสองคนแล้วก็แบ่งรายได้กันคือตัวเขาเนี่ยจะมีจะมีทีมงานไปรีโนเวทบ้านแล้วก็ซื้อบ้านพร้อมกัน แล้วก็มารีโนเวทแล้วก็แบ่งกันอย่างเงี้ยสี่สิบหกสิบอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับพอเข้าไปที่บ้าน มันเป็นบ้านมันมันก็บ้านบ้านสิบสองปีไม่ได้เก่ามากนะครับแต่เขาซื้อทิ้งไว้แต่เขาไม่ได้มาอยู่ คือไม่ได้ว่า มีอาถรรพ์หรืออะไรนะครับแต่เป็นแค่ว่าเขาซื้อเก็งกำไร แล้วเพื่อนเขาเนี่ยก็มาลงหุ้นกับเขาเนี่ยมาซื้อบ้านหลังนี้นะครับคือไม่มีอะไรหรอกครับแต่ปรากฏว่า คือคือคือตัวแกอาจารย์เท้าความก่อนนะก่อนก่อนแกที่จะไปเจอบ้านหลังเนี้ยคือแกเช่าพระไปแต่แกไม่มีเวลาว่างแกทำงานเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงเสาร์ถึงอาทิตย์ทำงานทุกวันแกก็เลยไม่มีเวลาเลี่ยม แล้วตัวแกเนี่ย แกบอกแกถอดไม่ได้ เพราะ บ้านทุกหลังที่เพื่อนซื้อเนี่ย คือบ้านที่แม่งไม่มีคนเอาแต่ทำเลดี ทำไมไม่มีคนเอานะ บ้านเฮี้ยนบ้านล้าง เพื่อนซื้อแนวนี้หมด ผมถอดไม่ได้ครับอาจารย์ ทำไมอ่ะ <laughs> ผมถอดแล้วผมกลัวเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> เอาแล้วตอนเราเราเลี่ยมยังไงอ่ะ เขาเอาลวดบัตรกีอ่ะเคยเห็นไหมฮะลวดบัตรกีอ่ะสีคล้ายกับสีเงินอ่ะแล้วเขามามัดเขามามัดเองมัดมัดเป็นกระเช้านะฮะมัดเป็นกระเช้าที่ที่ตรงตรงนี้ครับมัดขึ้นมาอย่างเงี้ยมัดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีหัวหัวงูอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ใช้เชือกล่มแบบถูกๆห้าสิบบาทอ่ะ ห้อยคอเป็นพระเขาเขาเขาห้อยพระองค์เดียวคือแพะเศรษฐีนะครับคือสีผึ้งที่อาจารย์แถมไปให้เนี่ย หลุดออกหมดตั้งแต่วันแรกแต่เขาไม่ได้แคร์เพราะว่าเขาเขาเขาไม่ได้สนใจเรื่องลูกของลูกค้าหน้าที่ของเขาคือรีโนเวทบ้าน ผมก็ห้อยอย่างเงี้ยครับเอ้าแล้วหูไม่หักแล้วหักครับอาจารย์หูหักข้างหนึ่งกระเจียวกระเจียวบิ่น หางขาด <laughs> แต่แต่อาจารย์เข้าใจผมใช่ไหมครับว่าผมถอดไม่ได้อ๋อครับครับครับ ถอดไม่ได้กูไม่มีเวลาเลี่ยมกูไม่กูไม่กล้าถอด กูถอดไม่ได้เพราะความมั่นใจผมอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์ เอาเล่ามาสิ หลังล่าสุดครับอาจารย์ เปิดรั้วเดินเข้าบ้านมันเป็นต้นผักกระเฉดเนาะแบบบ้านบ้านมันเก่ามันไม่มีคนอยู่ มันไม่มีคนตัดหญ้า ต้นผักกระเฉดเต็ม คนงานไม่กล้าเข้า รอผมไปเปิดบ้าน ผมก็เปิดครับอาจารย์ งูเห่าครับอาจารย์ อาจารย์ตัวเท่านี้ไม่ได้ขี้โม้ ยาวยาวผมสามเมตรอาจารย์ผมเป็นสามเมตรกว่าซะด้วยซ้ำอ่ะเลื้อยช้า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  เลื้อยช้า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  ธรรมชาติของงูที่เลื้อยช้าๆเนี่ยคืองูมีพิษ แต่งูที่วิ่งเร็วคืองูไม่มีพิษ เลยเข้าไปไหนไหมครับ เข้าบ้าน เพราะบ้านมันโดนงัด เลื้อยเข้า เห็นเต็มตาลูกน้องยืนณจังงังผมนี่ยืนยืนณจังงังผมกำแพะครับอาจารย์ผมเดินออก แต่งูนี่ไม่เห็นแล้วนะงูนี่ไม่เห็นแล้วนะ พอเข้าบ้านปั๊บหายไปเลย งูเข้าบ้านเนี่ยคือไม่รู้ว่าไปหลบตรงไหนแต่จนรีโนเวทเสร็จก็ไม่เคยเห็นงู แต่เห็นงูอ่ะเลื้อยเข้าบ้าน พอจังหวะที่ผมก้าวขาเข้าบ้านปั๊บ สิ่งแรกที่ได้ยินคือบ้านลั่น ชั้นสอง มันเป็นปาเก้ข้างล่างปูกระเบื้อง โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ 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 ผมเดินไปเนี่ยมันจะโป๊ะนำหน้าชั้นสองอาจารย์ ผมเดินไปมันจะโป๊ะนำหน้าผมเดิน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 เข้าไปพอถึงจังหวะที่บันไดนะครับบันไดที่จะเลี้ยวขึ้นบ้านเลี้ยวเอี้ยวขวาขึ้นบ้าน ผมเห็นตีนครับอาจารย์ผมเห็นตีนนะคู่หนึ่งเดินขึ้นแต่ไม่มีตัว ลูกน้องไม่เห็น ลูกน้องเดินข้างหลังเรียงเป็นมด ผมเดินนำหน้าเห็นแต่ตีนเดินขึ้นบันได ถามว่าทำไงถ้าผมทำเป็นกลัวลูกน้องวิ่งหนี The show must go on ตอนกลางวันนะครับเนี่ยตอนกลางวันนะ คนบิวบ้านในประสบการณ์เจออย่างนี้กันนะ ลูกน้องไม่กล้าทำงานถ้าวันไหนผมไม่อยู่ แต่แต่เสียงดังโป๊ะๆเนี่ยคือหายเลยนะ หายเลยนะ หายตอนที่ผมเดินเข้าลูกน้องถึงกล้าเรโนเวทแล้วลูกน้องไม่ให้ผมไปไหนขนาดไปซื้อของกับข้าวเที่ยงยังให้อีกคนนึงอะ ไปซื้อให้ผมอยู่ เพราะเขารู้ว่าผมมีของดี ผมผมโม้ไปเยอะอาจารย์ แพ้เศรษฐีงี้ลูกน้องนี่ มาพักหลังๆครับเนื่องจาก บ้านนะรีโนเวทเสร็จเร็วแล้วก็ขายบ้านได้ดีคือเพื่อนเขาขายถูกๆอ่ะ คือเอากำไรพอให้ได้หมุนหมุนหมุนเศรษฐกิจอย่างเงี้ยครับพอให้คนซื้อมีกำลังซื้อจริงๆอ่ะคือไม่เอาแบบ โขกแรงๆไม่เอา ผมต้องรีโนเวทสองหลังพร้อมกันครับอาจารย์ผมทำไงไหมฮะโชคดีผมมาเจอเหรียญ พระพนัสทรงครุฑ ปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย วางสี่มุมตัวบ้าน บ้านหลังไหนเฮี้ยนๆแรงๆเนี่ยผมวางเลยครับอาจารย์สี่มุมสี่มุมบ้านวางหงายขึ้นนะครับเหรียญครุฑสี่มุมสี่มุมสี่มุม ผมถึงไปอีกบ้านหลังหนึ่งได้สลับกันสลับกันเที่ยวไปเที่ยวมาซื้อของไปให้ไปให้ช่างซื้อของไปให้ช่าง บริษัทผมถึงอยู่ได้ เจอเหรียญครุฑทำไมต้องวางสี่มุมสะกด สะกดวิญญาณ ที่เฮียนเนี่ยอยู่เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเลยนะครับจนกระทั่งรีโนเวทบ้านเสร็จถึงเอาเหรียญนี้ออก เอาไปวางไว้เฉยนะครับไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเอาไปวางไว้เฉยสี่มุม เขาบอกว่ามีมีมีบ้านหลังนึงนะครับคือไปดูเพื่อนชวนไปดูว่าจะซื้อไหมไปดู พอเข้าไปนี่พอเข้าไปเนี่ย ต้นผักกระเฉดอะข้างนอกนะครับข้างนอกคือมันเป็นบ้านแบบเกือบสิบห้าปีแล้วต้นผักกระเฉดสูงสองเมตรอะ ลำต้นไม่ใหญ่นะครับต้นประมาณแค่นี้แต่สูงสองเมตรแบบปกคลุมหมดเลย เดินเข้าไปเนี่ยคือเดินเข้าไปเพื่อเพื่อนเนี่ยซื้อบ้านสภาพนี้ตลอดเดินเข้าไปเนี่ย ต้นผักกระเฉดไม่มีลมนะ ล้มวู แล้วก็ดีดขึ้น ล้มวู เหมือนแบบละละนาบอะวูไปต่อหน้าอย่างนี้เลย ผมทำไงไหมฮะอาจารย์ ผมเอาเหรียญครุฑเนี่ยเหรียญพระพนัสของอาจารย์เนี่ยผมวางสี่มุมของตัวบ้านเลย ผมวางสี่มุมของตัวบ้านเลย วางตรงที่ที่เนี่ยวางตรงดินเนี่ยสี่มุมเนี่ย เงียบกิ๊บผมบอกเพื่อนเลยซื้อเลย เดี๋ยวเราบิวให้ เพื่อนมองหน้า <laughs> บ้านไหน บ้านไหนที่มีคนซื้อนะครับราคาถูกๆนี่คือคนนี้เลยมึงเฮี้ยนแค่ไหนนะกูซื้อหมดกูมีของดีวางสี่มุม วางสี่มุมที่วางสี่มุมบ้านเอากับมันดิเฮ้ยมันเจ๋งอะเจ๋งมากๆเลยนะครับวันนี้อาจารย์มาแชร์ประสบการณ์แพะเศรษฐี แล้วก็แชร์ประสบการณ์อ่าเหรียญ พระพนัสทรงครุฑนะครับ อย่างนี้เลยนะครับแพะเศรษฐีชุดนี้อาจารย์ใส่สีผึ้งหลวงปู่ทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ มีทั้งสีผึ้งเขียวน้อยๆนะครับน้อยๆคือประมาณ หนึ่งถึงสอง หัวไม้ขีดนะครับ หนึ่งถึงสอง หัวไม้ขีดแล้วก็อ่าแล้วก็ สีผึ้งยุคต้นสีผึ้งน้ำตาลนะครับของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกพึ่งนะครับสีผึ้งเขียวในค้าขายดีการเงินคล่องนะครับส่วนสีผึ้งน้ำตาลเนี่ยลูกค้ารัก ผู้ใหญ่เอ็นดูปานลูกรักปานดวงใจจำไว้นะครับแตกต่างกันชอบแนวไหนสกิดมานะครับแล้วถ้าใครอยากได้อาจารย์ครับผมอยากได้เต็มๆครับสีผึ้งเขียวมรกตเขาเรียกว่าดวงเต็ม ดวงเปิด ก็คือบุญเต็มดวงเปิดโทษทีอาจารย์พูดผิดบุญเต็มดวงเปิดนะครับ ค้าขายเนี่ยดีมากๆไม่ต้องถามอุปสรรคมีไหม ค้าขายดีมากๆการเงินคล่องสุดๆใครใครใครที่อยากได้อาจารย์ผมอยากพีคเลย อัดลงไปเลยครับเนี่ยประมาณหนึ่งหลอดประมาณหนึ่งหลอดอ่า หนึ่งหลอดสีผึ้งเขียวอะอาจารย์จะเอามาป้ายหมดอาจารย์จะแกะมาป้ายหมดเลยเอามาอัดเต็มท้องเลยนะครับสีเขียวเขียวมรกตเลยคือ เอฟ ซี อาจารย์นะครับ เอฟ ซี อาจารย์นะ ซื้อคอนโดค้าขายซื้อคอนโดแล้วขายเดือนหนึ่งนี่จะถามว่ากี่ยูนิต เขาห้อยอย่างงี้เขาห้อยเลี่ยมเพชร เทเพชรแท้ เขาห้อยเลี่ยมเพชรแท้ ตรงใต้ท้องในสีผึ้งมรกตเนี่ยเต็มป๊อกเต็มป๊อก คือแรงมากและที่สำคัญนะครับถูกหวย ถูกหวยคนที่ซื้อคอนโดขายเนี่ย ถูกหวยตลอด แต่ต้องเลี่ยมให้เต็มนะแต่ต้องเลี่ยมให้เต็ม คือเขาเรียกว่าดวงเต็มบุญเปิด โอเคนะครับ อย่างนี้เลย โอเคนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิต ขอบคุณเรื่องราวดีๆ การแนะนำดีๆ อาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มขอบคุณครับ